จูกำลังเล่นอะไรอยู่ จากรอบ Top Model นะคะ ที่น้องโอปอลไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันไอ้นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่แค่สำคัญตรงที่ว่าทำไมนิวซีแลนด์ถึงได้เปลี่ยนชุด ในขณะที่นางงามคนอื่นเขาไม่ได้เปลี่ยนชุด และชุดนั้นก็ยังเป็นชุดของดีไซเนอร์อินเดียและมีการเชิญดีไซเนอร์อินเดียขึ้นไปบนเวทีเพื่อสัมภาษณ์และ Top Model 2คนสุดท้ายนั้น ก็เป็นนิวซีแลนด์ที่ใส่ชุดอินเดีย อีกหนึ่งที่ก็คือมิสอินเดีย เท่ากับว่าเมื่อคืนนั้นมีแต่อินเดีย อินเดีย อินเดีย ก็อย่างที่คุณพี่ปีเก้บอกค่ะ ดู Miss World จงดูให้สบายใจ สบายสบายผ่อนคลายไม่ต้องคิดอะไรเลย คือจูจะเอาก็คือจูจะเอากติกงกติกาอะไรเนี่ยไม่มี แล้วเนี่ยจับตารอบมัลติมีเดียนะ ไทยดูเหมือนกำลังนำใช่ไหมถ้าจูจะให้คนอื่นมงจูก็เปลี่ยนกติกาได้ง่าย ๆ ดังนั้นแล้วเราอย่าชะล่าใจนะคะ รีบจับตา ยังไงก็ต้องทุ่มโหวตให้โอปอลอย่างเต็มที่ เมื่อจูสู้มาเราก็สู้กลับค่ะ